ฝูงนกพิราบขาวกับนาข้าวยามเย็นค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ข้าวนาปรังค่ะ พื้นที่ตรงนั้น เจ้าของนาเขาเพิ่งเกี่ยวข้าวไปวันนี้นะคะเห็นไหมคะ ส่วนหนึ่งก็บินขึ้น ข้างบนจะไปที่รังนอนแล้วนะคะ ที่เขาเคยนอนนะคะ อีกฝูงหนึ่งนะคะ ยังเกาะกลุ่มอยู่นะคะ ที่ท้องนาค่ะ ที่ติดเครื่องได้ยินเครื่องอยู่นั้นเป็นเครื่องสูบน้ำของป้าแมงค่ะ เพราะว่านาของป้าแมงยังต้องการน้ำอยู่นะคะ ข้าว นาปรังของป้าแมงยังต้องการน้ำอยู่ เนื่องจากว่า ทำทีหลังเขานะคะ ใช้พื้นที่นาปีทำนาปรังนะคะ ก็เลยล่าช้าไปกว่าคนอื่น แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่สระน้ำของป้าแมงนะคะ ถ้าหากน้ำไม่พอก็จะใช้น้ำในสระส่วนตัวของตนเองค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <chuckles> คลิปสั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ